พลังงานฟรีจากขี้หมูนะครับ แก๊สร้อย เป็นบ่อแก๊สนะครับ ขนาด 17 คูณ 30 เมตรนะครับ เหลือๆครับ บ่อแก๊ส แก๊สเหลือๆ บ่อนี้บ่ทันขึ้นนะครับ บ่อนี้บ่อเล็ก <coughs> อันนี้ 13 คูณ 20 เมตรนะครับ กำลังพอง หมูเล็กครับ เสียงเครื่อง นุ่มๆเบาๆไปเลยครับผม นี่ก็ดึง 5 ตัวครับ แก๊สร้อย ถังพักแก๊สดักน้ำครับ ท่อแก๊สครับ แบบพ่วงแก๊สเข้าหากันนะครับ ขนาดบ่อครับ นี่เป็นผลงานช่างทัดนะครับ ทัดไบโอแก๊สนะครับ มาคมบ่อให้นะครับ นี่อีกหลังหนึ่งครับ แก๊สร้อยเหมือนกันครับ <coughs> เครื่องเดียวพัดลม 5 ตัวสบายครับ จากแก๊สบ่อเดิม นี่เป็นท่อน้ำล้นนะครับ เข้าบ่อพัก ทั้งล้นทั้งชักกาก ท่อเดียวกันครับ แก๊สฟรีๆครับ ชนากรฟาร์ม